นะ แล้วเราจะดุลสมการเคมีได้ยังไงการดุลสมการเคมีเนี่ยบอกแล้วนะเป็นการทำให้อะตอมฝั่งซ้ายเท่ากับอะตอมฝั่งขวา โอเคไหมดุลโดยการเติมตัวเลขเข้าไปข้างหน้าอย่าไปเปลี่ยนสูตรโอเคนะ เงยหน้าดูนะ K ด้านนี้ห้อย K ด้านนี้ห้อยเท่าไหร่ K ตัวนี้ห้อยเท่าไหร่
ไปสอง
ในสองวะมึงดูปากกากูชี้นี่ K ตัวนี้ห้อยเท่าไหร่ K ตัวนี้ห้อยเท่าไหร่
ไปหนึ่ง
ห้อย1ถูกไหม K ด้านนี้ห้อย2ใช่ไหมชินจิ งั้นเราทำอะไรไม่ได้มึงอย่าเอา2ไปใส่ตรงนี้นะชิบหายนะเข้าใจว่าสูตรมันจะมั่วนะน้องทำได้โดยการเอา2คูณเข้าไปข้างหน้า K นะเอา2คูณเข้าไปเดี๋ยวพี่เปลี่ยนสีปากกานิดนึง เอา2คูณเข้าไปพอเอา2คูณเข้าไปเกิดอะไรขึ้น2เนี่ยเวลาน้องเอา2คูณเข้าไปตำแหน่งนี้นะ K ห้อย1 Cl ห้อย1ถูกไหมเงยหน้านะแล้วเอา2คูณเข้าไป2เทอมเนี่ยจะซ้ำทั้ง K ซ้ำทั้ง Cl โอเคไหม K ด้านนี้จะห้อยอะไรแทน
เคให้สอง
ห้อย2แทนนะ K ฝั่งสารตั้งต้นห้อย2 K สั่งผลิตภัณฑ์ห้อย2จบไหม จบตัว K จบแล้วนะไปดูตัวอื่นต่อ
แล้ว KL ก็ให้สอง
ใจเย็นใจเย็นลูก Cl น้องดูนะเราเอา2คูณเข้าไปข้างหน้า K มันห้อย2 Cl มันจะห้อยอะไรด้วย ความจริงเขาไม่ได้เรียกห้อย2หรอก K ด้านนี้จะเป็น2 Cl ด้านนี้ก็จะเป็น2ถูกไหม ใช่เพราะเวลา2คูณเข้าไปเนี่ยมัน2มันคูณกระจายทั้งตัวนี้แล้วก็คูณทั้งตัวนี้ทันไหม ทันไหมคุณ ฟอร์จูน นะ ดังนั้น K ด้านนี้ Cl ด้านนี้มีเท่าไหร่2ตามวิธีไหมอังกูล แต่ใน Cl ด้านนี้มี2 Cl ด้านนี้มีเท่าไหร่ Cl ด้านนี้มีเท่าไหร่
หนึ่ง
ด้านผลิตภัณฑ์มี1ถูกไหมทำไงให้มีอ่ะทำไงให้มี2คูณ2เข้าไปข้างหน้าถูกป่ะนะต้องคูณ2เข้าไปข้างหน้า พอคูณ2เข้าไปข้างหน้าเกิดอะไรขึ้น Na ตัวนี้กลายเป็น2 Cl ตัวนี้กลายเป็น2โอเคนะตามทันนะต่อมาดูตัวต่อมา Na ตัวนี้ห้อย2 Na ด้านนี้ห้อย2ดุลยัง ดุลแล้ว O ด้านนี้ห้อย1 O ด้านนี้ห้อย1ดุลแล้ว โอเคไหม ดูตัวอย่างต่อไปเงยหน้า BA ด้านนี้ห้อย BA ด้านนี้ห้อยอะไร ห้อย1 BA ด้านนี้ห้อย 1อ้าปากตอบนะไม่งั้นมันทำไม่ได้นะ Ba ด้านนี้ห้อย1 I ด้านนี้ห้อย2 I ด้านนี้ห้อย2 Cu ด้านนี้ห้อย1 Cu ด้านนี้ห้อย1 IS ด้านนี้ห้อย1 S ด้านนี้ห้อย1แสดงว่าสมการนี้มันทำไมอยู่แล้ว มันดุลสมการอยู่แล้วโอเคไหมเลขที่ดุลก็คือ1ถ้าน้องอยากเขียนคือ1 1 1 1แต่มันไม่มีใครเขาเขียนกันบนโลกนี้อย่างเงี้ยถ้าอยากเขียนก็คือ1กับ1โอเคป่ะทันไหมแต่ปกติเลข1เราเขียนไหม ไม่เขียน นะ ปกติไม่เขียนเลข1นะ เร็ววันนี้เพิ่งเล่มปรับพื้นฐานเองนะพี่เตรียมหนังสือแจกเพิ่มไว้แล้วเล่มอะตอมโอเคไหมเป็นหนังสือเล่มใหม่ที่จะแจกให้พวกเรานะเล่มนี้ก็จะทวีความยากขึ้นมาอีกนะ น้องเคยเรียนเคมีที่ไหนไม่เหมือนที่พี่แน่นอนนะพี่สอนลึกปรี๊ดโอเคป่ะนะแต่ถามว่าลึกแล้วใช้ได้ผลไหมโอ้โหพี่อยากให้น้องติดโอลิมปิกม.1 รุ่นนี้กะจะเอาติดโอลิมปิกให้หมดเลยตอนม.3 นะ อะไรนะ ผิดหวังกูจะไล่มึงออกจากม.1 นี่แหละ เสียแรงสอนต่อมา เงยหน้า Mg ด้านนี้ห้อยเท่าไหร่ Mg ด้านนี้ห้อยเท่าไหร่ห้อย1อ้าปากตอบนะอังกูล Mg ด้านนี้ห้อยเท่าไหร่ ห้อย1ถูกไหม Mg ดุลแล้วอย่าไปยุ่งกับมันถูกป่ะ Cl ด้านนี้ห้อย2 Cl ด้านนี้ห้อย1ใส่อะไรเข้าไปข้างหน้าใส่2เข้าไปข้างหน้าถูกไหม K ด้านนี้ห้อย1 K ด้านนี้ห้อย2งั้นต้องใส่2เงยหน้าพอเอา2ใส่เข้าไปเนี่ย K 1ในวงเล็บ OH ห้อยเท่าไหร่ ห้อย1น้องใส่2เข้าไปข้างหน้า K จะห้อยเท่าไหร่ห้อย2ในขณะที่ OH ทั้งกลุ่มจะห้อย2งั้น OH ทั้งกลุ่มด้านนี้ห้อย2ด้านนี้ห้อย2ดูแล้วยัง ดูแล้ว ทันไหม ทันนะ ต่อมาเงยหน้าเลขดุลสมการก็คือ1 2 1 2โอเคป่ะแต่เราไม่เขียนเลข1อย่างที่บอกเทอมนี้ Mg ด้านนี้ห้อยเท่าไหร่ Mg ด้านนี้ห้อย1ด้านนี้ห้อย1 SO4 ทั้งกลุ่มด้านนี้ห้อย แน่ SO4 ทั้งกลุ่มด้านนี้ห้อย1เพราะมันเป็น Mg 1ในวงเล็บ SO4 ห้อยเท่าไหร่ห้อย1นะถือว่าดังนั้นเงยหน้าถ้าน้องยังแยกไอออนไม่แม่น ซึ่งพี่ทวนให้น้องหลายสัปดาห์แล้วให้เทปก่อนแล้วทำทุกอย่างให้ก่อนแล้วน้องยังกลับมาสภาพเดิมมันก็ต้องปล่อยให้มันแล้วๆไปตามเนี้ยนะแล้วก็คัดเอาไว้แต่เด็กน้ำดีที่เหลือก็ต้องเทน้ำทิ้งใช่ไหม เป็นสโลแกนของพี่อยู่แล้วนะดังนั้น ถ้าน้องยังแยกไอออนไม่คล่อง น้องจะเขียนสมการถูกไหม ไม่ถูกแล้วน้องจะดุลสมการถูกไหมไม่ถูกแล้วเราจะคำนวณปริมาณสารสัมพันธ์ถูกไหมไม่ถูกเราจะคำนวณอัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมีถูกไหมไม่ถูกเราจะวิเคราะห์ปริมาณสารที่ลดลงต่อ1หน่วยเวลาถูกไหมไม่ถูกเราวิเคราะห์ปริมาณสารที่เพิ่มขึ้นต่อ1หน่วยเวลาถูกไหมไม่ถูกเราจะหาสมการกำหนดอัตราปฏิกิริยาเคมีได้ไหมไม่ถูกเราจะรู้ค่าครึ่งชีวิตของปฏิกิริยาเคมีที่ลดลงไหมไม่ถูกทุกอย่างที่น้องเรียนมามันก็จะผิดหมดเพราะพื้นฐานน้องไม่ดี เข้าใจไหมนะ เข้าใจป่ะเพราะพื้นฐานน้องมันไม่ดีสิ่งที่พี่ปูพื้นฐานไปเนี่ยมันเป็นพื้นฐานสำคัญสำหรับการเรียนเคมีในโลกอนาคตไม่ใช่โลกอนาคตโลกนี้แหละในม.ปลายที่น้องจะต้องเรียนเนี่ย น้องจ่ายค่าเทอมมาแล้วไม่ว่าจะโรงเรียนไหนจ่ายมาก็ช่างมันสอนห่วยยังไงช่างแม่งแต่น้องสมัครมาเรียนกับพี่แล้วถ้าน้องไม่อยู่ในการ control ของพี่พี่ไม่ใช่ติวเตอร์ที่เหมือนคนอื่นนะพี่บอกน้องไปแล้วถูกไหมนะถ้าน้องเรียนไม่ได้พี่ก็ไม่ได้บังคับนะแต่พี่ต้องการถ้าเข้ามาแล้วมีใจที่จะเรียนเคมีแล้วมันต้องเรียนได้เข้าใจไหมนะ โอเคนะต่อมา Mg ด้านนี้ห้อย1ด้านนี้ห้อย1ถูกไหม SO4 ทั้งกลุ่มด้านนี้ห้อยอะไรคุณฟอร์จูนอย่าโฟ SO4 ด้านนี้ทั้งกลุ่มห้อยอะไร ห้อย1 SO4 ทั้งกลุ่มด้านนี้ห้อยอะไร ห้อย1 Ca ด้านนี้ห้อย1 Ca ด้านนี้ห้อย1 CO3 ทั้งกลุ่มด้านนี้ห้อย1 CO3 ทั้งกลุ่มด้านนี้ห้อย1โอเคป่ะ ต่อมา SU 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 ด้านนี้ห้อย
หนึ่ง
1 SU ด้านนี้ห้อย1 SO4 ทั้งกลุ่มด้านนี้ห้อย1ด้านนี้ห้อย1 NH4 ทั้งกลุ่มด้านนี้ห้อย ฟังดีนะ NH4 ทั้งกลุ่มด้านนี้ห้อย1ใครดูไม่ออกว่าเป็น1มันเป็น NH4 ห้อย1 Cl 1ถูกป่ะ ใช่ไหม S4 ทั้งกลุ่มด้านนี้ห้อย1ฝั่งเนี้ย ฝั่งผลิตภัณฑ์ห้อยเท่าไหร่ ห้อย2เราทำอะไรไม่ได้นอกจากจะคูณ2งั้น Cl ด้านนี้ห้อย2 Cl ด้านนี้ห้อย2ดูหรือยัง ดูแล้ว นะอ่ะข้อนี้ดุลยากหน่อย ข้อนี้เงยหน้าดุลตัวไหนก่อนก็ได้ที่มันง่ายๆอ่ะพี่ดุลเริ่มที่ SO3 ก่อนมันถึงจะง่าย SO3 ทั้งกลุ่มด้านซ้ายห้อย ด้านซ้ายห้อย SO3 ทั้งกลุ่มตัวนี้ห้อย3ถูกไหมชัดเจนมากว่าห้อย3ทันไหมลูก ทันไหมใครไม่ทันยกมือ มีไหม SO3 ทั้งกลุ่มด้านนี้ห้อย3นะเราทันไหมลูก ทันป่ะทันนะ ด้านนี้ห้อย3นะ SO3 ทั้งกลุ่มฝั่งผลิตภัณฑ์ห้อย1น้องทำไงใส่3โอเคป่ะ ทันไหมลูก ทันป่ะ ทันนะ ทันไหมนี่ Na ด้านนี้ห้อย 1 ด้านนี้ห้อย 6 นะ3คูณ2เป็นเท่าไหร่เป็น 6 นะ งั้นเทอมนี้คูณ 6 เข้าไป Cl ด้านนี้ห้อย 6 ด้านนี้ห้อย 3 ใส่ 2 Al ด้านนี้ห้อย Al ด้านนี้ห้อย 2 ด้านนี้ห้อย ดูยังดูแล้วเลขดุลสมการคือ 6132 โอเคไหม6132โอเคนะ ต่อมาเงยหน้าพี่จะดูในนี้ให้แล้วเดี๋ยวพี่ให้น้องดูในควิสเองแต่ดูในควิสเนี่ย ถ้าน้องเขาเรียกว่าไงนะถ้าน้อง เขียนสมการไม่ถูกน้องจะดุลถูกป่ะ ไม่ถูกไม่มีทางถูกเลย ถ้าน้องไขว้ประจุผิดเนี่ยดุลยังไงมันก็ผิดเข้าใจไหมนะแล้วเวลาแก้มันได้แก้เยอะหน่อย ต่อมา Cu ฝั่งซ้ายห้อย
ซียูฝั่ง
Cu ฝั่งซ้ายห้อย 2มึงดูไงเป็นเลข 1 Cu ฝั่งซ้ายห้อย2ฝั่งขวาห้อย2
ซียูค่อย
O ฝั่งซ้ายห้อย1ฝั่งขวาห้อย1 Fe ฝั่งซ้ายห้อย1ฝั่งขวาห้อย1 CO3 ฝั่งขวาเอ้ยฝั่งซ้ายห้อย1 CO3 ทั้งกลุ่มห้อย1ฝั่งขวาห้อย1ดูหรือยัง ดูแล้วนะ1 1 1 1โอเคไหมมึงเชื่อไหมมึงเชื่อไหมเอาสมการเงี้ยไปให้อาจารย์พวกติวสอนป.6 เข้าม.1 ทำมึงว่าทำถูกไหม มึงว่าทำถูกไหม ทำไม่ถูกมึงเชื่อกูนี่มึงลองมาเดินไปดูดิเนี่ยโรงเรียนแถวๆเนี้ยไม่ถูกสอนเป็นชีวะใช่ไหม ไปลองดูนะ Li ฝั่งซ้ายห้อย2ฝั่งขวาห้อย1ใส่2 CO3 ทั้งกลุ่มฝั่งซ้ายห้อย1ฝั่งขวาห้อย1 Na ฝั่งซ้ายห้อย ฝั่งขวาห้อย ใส่2 Cl ฝั่งซ้ายห้อย ฝั่งขวาห้อย2จบ K ฝั่งซ้ายห้อย1ฝั่งขวาห้อย2ใส่ I ฝั่งซ้ายห้อย2ฝั่งขวาห้อย1ใส่2เงยหน้าตอบนะน้องจะเก่งใช่ไหมถ้าน้องไม่เงยหน้าตอบน้องจะไม่เก่ง Na ฝั่งซ้ายห้อย2ฝั่งขวาห้อย2 SO4 ทั้งกลุ่มฝั่งซ้ายห้อย1ฝั่งขวาห้อย1 Na ฝั่งซ้ายห้อย1ฝั่งขวาห้อย2ใส่2 Cl ฝั่งซ้ายห้อย1 2ฝั่งขวาห้อย2ดูยัง ดูแล้ว Cu ฝั่งซ้ายห้อย 1 ฝั่งขวาห้อย 1 SO4 ทั้งกลุ่มฝั่งซ้ายห้อย 1 ฝั่งขวาห้อย 1 Ca ฝั่งซ้ายห้อย 1 ฝั่งขวาห้อย 1 S ฝั่งซ้ายห้อย 1 ฝั่งขวาห้อย 1 Ba ฝั่งซ้ายห้อย 1 ฝั่งขวาห้อย 1 I ฝั่งซ้ายห้อย 2 ฝั่งขวาห้อย 2 ดุนยังดุนแล้ว Al ฝั่งซ้ายห้อย 2 ฝั่งขวาห้อย 2 O ฝั่งขวาเอ้ยฝั่งซ้ายห้อย 3 ฝั่งขวาห้อย 1 ใส่ 3 Cu ฝั่งซ้ายห้อย 1 ฝั่งขวาห้อย 3 ใส่ 3 S ฝั่งซ้ายห้อย 3 ฝั่งขวาห้อย 3 Na ฝั่งซ้ายห้อย 1 ฝั่งขวาห้อย 1 OH ทั้งกลุ่มฝั่งซ้ายห้อย 1 ฝั่งขวาห้อย 2 ต้องใส่ Na เปลี่ยนไหม เปลี่ยนงั้น Na ฝั่งซ้ายห้อย 2 ฝั่งขวาห้อย 1 ใส่ 2 ถูกไหม OH ไปแล้ว Mg ฝั่งซ้ายห้อย 1 ฝั่งขวาห้อย 1 Cl ฝั่งซ้ายห้อย 2 ฝั่งขวาห้อย 2 โอเคนะ Fe ฝั่งซ้ายห้อย 1 ฝั่งขวาห้อย 1 CO3 ทั้งกลุ่มฝั่งซ้ายห้อย 1 ฝั่งขวาห้อย 1 K ฝั่งซ้ายห้อย 1 ฝั่งขวาห้อย 2 ใส่ 2 Cl ฝั่งซ้ายห้อย 2 ฝั่งขวาห้อย 2 จบลงมือ